เรียนท่านอธิการบดี ท่านนายกสมาคมนักศึกษาเก่ามจธ ท่านรองอาวุโสบริหารนะครับ ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณาจารย์บุคลากร และก็พี่ๆเพื่อนๆนักศึกษาเก่าที่รักทุกท่านครับ เป้าหมาย ที่ 4 ของมหาวิทยาลัยนะครับ ได้กำหนดไว้ชัดเจนบอกว่าเราอยากที่จะนำระบบดิจิทัล มาเพื่อใช้ในการดำเนินงานนะครับ ให้มันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ศูนย์บริการนักศึกษาสำนักงานทะเบียนนักศึกษา ก็เลยได้พัฒนา microservice ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเป็นหนึ่งในบริการที่จะสร้างความประทับใจครอบคลุมความต้องการ และก็ตอบสนอง การให้บริการอย่างทันท่วงทีให้กับ ทุกๆกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษาเก่า ในการจัดทำเอกสารการศึกษานะครับ เป็น กิจกรรมที่มีความสำคัญอันหนึ่ง ในอดีตก็มีความลำบาก เพราะว่าจะต้องมีการประสานงาน เมื่อได้เอกสารมาก็ไม่รู้จะไปเริ่มต้นตั้งแต่ขอ ไม่รู้จะไปขอที่ไหนนะครับ แล้วก็พอได้เอกสารมา ก็ไม่รู้ว่าเป็นเอกสารตัวจริงหรือเปล่านะครับ ระบบ Secured Doors ที่มหาวิทยาลัยได้จัดทำขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่ต้นทางจนกระทั่งถึงปลายทางเป็นดิจิทัลหมดเลยนะครับ ความหมายก็คือว่านักศึกษาเก่าสามารถที่จะ subscribe นะครับ เริ่มเข้ามายืนยันตัวตนทางดิจิทัลนะครับ เมื่อเราได้มีการยืนยันตัวตนแล้ว เราก็จะทำเอกสารที่เป็นดิจิทัล เอกสารดิจิทัลฉบับนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถ verify โดย third party ได้นะครับ สมมติว่า หน่วยงานใดที่ได้เอกสารออกมา อยากจะรู้ว่าเอกสารที่นักศึกษาเก่าของเราส่งไปให้เนี่ยใช่ของจริงหรือเปล่า เราก็ได้ทำงานกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็น third party นะครับ หรือว่าเราเรียกว่าเป็น ETDA ทาง ETDA ก็จะสามารถ verify เอกสารที่มจธ.ได้ทำขึ้นมานะครับ ว่าเป็นของจริงนะครับ อย่างไรก็ตามท่านที่มีความสะดวกบอกว่าอยากจะได้เป็น hard copy เราก็ยังมีบริการให้ด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิการบดี ท่านนายกสมาคมท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ ผมเป็นเพียงแค่ผู้บริหารก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะครับ น้องๆที่เขาทำงานหนักอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณโครงการ KMUTT Works ด้วยนะครับ เพราะว่า Secured Doors เนี่ยเป็นหนึ่งในบริการที่เราต้องการพัฒนาเพื่อให้บริการนักศึกษาเก่าให้ดียิ่งขึ้น KMUTT Works ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่มีความสำคัญนะครับ ที่ก็เป็น initiative สำคัญของมหาลัย ในการให้บริการนักศึกษา แล้วก็จะได้ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ